สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ กับบรรยากาศเย็นๆริมแม่น้ำเลยนะคะ ริมแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะมาหาอาหารกัน วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็จะมาทอดแหนะคะ ก่อนที่จะไปดูพี่นุ้ยทอดแหนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นคนทอดแหให้เราในวันนี้นะคะ คนที่จะทอดแหให้เราในวันนี้ คนเดิมเช่นเคยนะคะ
แต่แหไม่ใช่แหอันเดิม
อันวันนี้นะคะเราจะมาฉลองแหใหม่กัน
แหใหม่
ใช่ซื้อมาใหม่ๆสดๆจริงๆเลย
ใช้ไรกว่าเดิม
ใช่นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าแหใหม่เนี่ยมันจะได้ปลามันจะหมานหรือเปล่านะคะ
หมานไม่หมานดูเอาพี่นุ้ย
เนี่ยค่ะแค่แงะทอดไปแล้วเมื่อกี้นี้หนึ่งโคมนะคะ พี่นุ้ยถ่ายไม่ทันนะคะนี่มีข้าวด้วยนะคะ มีเหยื่อมาล่อด้วยนะตอนนี้
ข้าวนั้นเอาไว้กิน
อ๋อข้าวนี้ไว้กินเหรอ
เออเดี๋ยวเวลาหิวล่ะ
อ๋อเวลาเราหิวเราจะไม่มีข้าวกินใช่ไหม
ใช่
นะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมเหวี่ยง เตรียมเหวี่ยง
วิธีการเหวี่ยงนะครับก็สำหรับน้องๆหรือ เพื่อนๆนะครับถ้าใครอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับก็จะดูเห็นมีชายน้ำเห็นไหม อ่าเราจะเหวี่ยงอย่างนั้น
เห็นไหมใช้น้ำ โอ้โห นี่นะคะแหใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ
นะครับ สวยงามมาก ซึ่งชายน้ำแบบนี้นะครับจะมีปลานะครับเข้ามาอยู่ตามเวิ้งอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่งไปไม่ได้ปลาใหญ่ไปไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแหใหม่นี่นะคะ จะหมานหรือเปล่านะคะ ค่อยๆนะ ต้องค่อยๆสาวขึ้นมานะคะ
ที่รู้ได้หนึ่งโต
รู้ได้ไง
อยู่กลางแหนี่เลย
อ๋อ โอ้โหมี มี มี นะคะได้อยู่
นี่
ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้กี่ตัว นะคะ ก็ได้ประมาณ
สองตัว
สองตัวนะคะ ได้ประมาณสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ
ทำการอะไรจะปลด ปลดเป็นเหรอ
นี่นะคะ
ไม่
อ๋อ นะคะ เราก็ใส่กระมังไว้ เออ นะคะ โน่น นี่แล้ว โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันแล้วนะคะ อ๋อ ต้องเติมพลังกินข้าวก่อนนะคะ หิว หิว
วิธีการนะครับเตรียมเตรียม
สอนทุกเที่ยวนะคะ
ตอนทอดนะครับ ก็ใครที่ ทำเป็นแล้วคอมเมนต์ให้หน่อย
หินยังถ่วงอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะ
ดีหนักดีครับ
อ๋อ หนักดีเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะคะ เราก็จะทำการโอ้โหเอาจริงแล้วนะคะ
เอาจริงทุก
ถอดเกิบแล้ว เอาจริงเอาจริงทุกช็อตเลยเหรอ โอ้ยยอ โอ้
ไม่บาน
ไม่บานนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ
พี่ลบจะมาทอดแห
อ๋อพี่ลบจะมาทอดแหด้วยนะคะวันนี้นะ
นั่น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 
ตอนนี้จะมารอลุ้นกันว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะคะ
ไม่น่าได้
ฮะ
ไม่น่าได้ โอ้โหได้ตัวใหญ่ว่ะ
ไหนอะ
เนี่ยได้มาโต
โอ้ได้ตัวใหญ่ได้มาตัวนึง
อ่ะพี่ลบไหนก็มาแล้วโน่ได้สองตัว
โอ้โหได้สองตัว
แกะปลาจะไปยากอะไร แกะเอ้ย
ปลาหมู
ปลา
ใช่ไหม
ไม่รู้จัก
ปลาหมูปลาหมู
ไม่รู้ หมูหรือกระทิง
มันไม่มันไม่ใช่ปลาเข็มอะ
ปลาหมูปลาหมู
ปลาเข็มปากมันจะแหลม
อืมปลาหมู
แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรปลาก้าง
ปลาตะเพียนตะเพียนทองตะเพียนทอง
ใช่ปะ ปลาตะเพียนตะเพียนไอ้ตะเพียนเหลืองอะไรน่ะ
โอ้ยเลี้ยงได้นะเนี่ย
ตะเพียนทอง ใช่
เลี้ยงได้เลยเนี่ยสวยเลยตู้อะ
พี่แค่ก็จะจ้องแล้วจดจดจ้องจ้องนะคะ
เมื่อกี้มันไม่บาง
โอ้โหเมื่อกี้มันไม่หวานไม่บานเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะ นี่ไงนี่ไงว่ายขึ้นมาริมขอบนี่ไงนะคะว่ายขึ้นมาเล่นบนขอบนี่นะเยอะแยะเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห
เงียบกิ๊บ
นู่นน่ะตรงนั้นน่ะคุบเต็มเลย
นะ
น่ะ
ไป
ตรงเกาะน่ะ
ตั้งท่าไปก่อน อ่ะพี่ลบถือกระมังเข้าหมาเอ้ย
ถือกระมังไปนะคะพี่ลบเป็นคนถือกระมัง
ต้องเดินขึ้นสัน
นี่นะคะเราก็เปลี่ยนหมายนะคะขึ้นมาอยู่บนกลางเกาะนะคะ เราจะมาทอดแหกันที่กลางนี่เลยนะคะแบบน้ำ ตรงนี้น้ำแบบแค่ท่วมหลังเท้าแค่นิดเดียวเองนะคะ น้ำตื้นมากๆ เอ
โอ้โห
้ย
โดดก่อน
มีหรือเปล่ามีด้วยได้ปลาด้วยนะคะโอ้โหปลาได้หลายตัวเหมือนกัน ได้หลายตัวนะได้หลายตัวนะคะได้หลายตัวเลย เนี่ยค่ะพี่ลบก็จะเป็น คนปลดปลานะคะ
พี่ลบเป็นคนปล่อยปลานะครับ
ปล่อยปลาไปแล้วนะคะ
ชอบใจนะครับเขาบี้หัวก่อนนะครับพี่ลบ
ไม่ได้
บี้หัวแบบเนี้ยปีด ไม่ไหวดิ
ติดเงี้ยติดเงี้ย ไหนอะ ไหนเขย่ามานะ
เนี่ยลงมาแล้ว
นี่นี่ โอ้ยเมื่อกี้มันมีตั้งหลายตัวนะ
ก็มันออกไปไง
นี่ไง
พี่ลบ
ติดแค่ตรงนี้เองเห็นปะ
นี่ก็ เห็นแล้วเห็นมองแล้วนะคะเห็นมองแล้ว นะคะตอนนี้ก็ กำลังตั้งท่านะคะตั้งท่าเหวี่ยง โอ้โห ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ปลาปลาเยอะนะพี่ในเนี้ย แต่มันเป็นตัวเล็ก
อืม
นู่นนู่นตัวใหญ่ต้องอยู่นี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 ่
ใต้พุ่มเหรอ
เออ นี่ตัวเล็กไง สำคัญด้วย
มือจับได้เลย
พี่ลบเอามือจับปลาได้เลยนะคะ นี่ก็มาเจอเขา ลอยไข่นะคะ ลอยไข่ จะมาดูว่าเขาได้ปลาหรือเปล่านะคะ อุ้ยเขาได้ปลาอยู่นะได้ปลาเยอะอยู่นะคะ โอ้
ตัวเนี้ย ปลาปลาอะไรปลามากวะเนี่ยตะเพียน มาถ่ายใกล้พี่นุ้ย
หลังขาด
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ปลาอะไรนะ
หลังขาดเนี่ยขาดไอ้กล้วยกล้วยหลุดตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 ไข่ขาดนะเนี่ย
ไอ้กล้วยอันนั้นน่ะ
ไอ้กล้วยกล้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กล้วยกล้วยไอ้นั่นกล้วย กล้วยยาว
นี่นะคะ
อ้าวเนี่ย
กี่เซนเนี่ย
อ๋อเอ้ายังมุ่นเข้าไปได้เนาะ
นี่นะ
กี่เซนเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะ
เซน
ปลากล้วย
สาม
สามเซน
สี่เซนนั้นเนี้ย
สี่เซน
ปลากล้วยปลากล้วย
สามเซนอยู่ในเรือ
อืม
นี่นี่ดูนี่เฮ้ยเขาได้
อย่างเงี้ยเหรอ
เยอะเลยอ่ะ นี่ค่ะ
กลางคืนเต็มนี่
ฮะ
กลางคืนเต็มเลยฮะ
กลางคืนเต็มเลย
ใช่ไหม
นั่นแหละ โอ้ยมันลอยสองสามคืนสองคืนแล้วเนี่ย
หนูเห็นมีคนมีเรือด้วยมาเนี่ย
นี่แน่ผมนี่แน่
แง่ที่ส่องไฟกันอยู่ตรงเนี้ยนะ
นั่นแน่
นั่นแหละ
ต้องลอยมืด
ผมไปซื้อมั่งว่ะ
หนูเห็นแล้วตอนมืดแต่หนูไม่รู้ว่าใคร
ๆนี่ลอย ถ้ากลางวันอะอย่างนี้เนี่ย กลางวันจะ
แต่แต่กลางคืนไม่เหลือ
น้อย
นี่นะโอ้โหอยู่ตรง
คืนนี้
เนี่ย
ไข่เขา เยอะนะคะเยอะ
ของเราลูกปลา มันต้องไปเอาสามเส้นมั่งเลย
นี่
เยอะแล้วบางทีกลางคืน
กล้วย
ฮะ
ขาว
เยอะไงมาตอนคืนอะ
คืนเยอะ
โอ้โห
จะไปไหนที่ไหนเราเมื่อคืนคืนนั้นขึ้นเหนือไปล่องกลับมาเนี่ย
นะอันนั้นได้เยอะยังพี่
สองตัว
ได้เยอะ โอ้ยได้กล้วย อ๋อเอาแยกทำไมอะทำไมแยกอะ
ขาด มันขาดเนี่ย
อ๋อ
เมื่อวาน
นะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาดูเขาแกะนะคะ หนูเห็นแล้วตอนกลางคืนนะมีคนมาหนูก็ว่าใครมาลอยอะไรมาทำอะไรกันตรงนั้นวะตรงนู้นนะนะนะไอ้ตรงช่วงนั้นนะนะ
นี่แหละให้ซอแซะซอแซะหมดกลางคืนเลย
กลางคืนน่ะเยอะ
คืนเยอะ กลางวันไม่ค่อยเยอะแล้ว กลางวันมันลงร่อง
อืม
นี่ร้อยค่าเวลา เดี๋ยวท่าที่ขาดนี่มันเนี่ย ขาดยาวเนี่ย
เกี่ยวตอแล้วมั้งเนี่ย
ตอน
อืม
อย่างเงี้ยเนาะ
นี่ค่ะจะมาดูนี่เลย เยอะเลยนะคะเขาจะค่อยๆแกะนะคะ แกะดูเขาแกะเลย เขาเป็นข่ายเนี่ยดึงปึ๊ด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  แกะแกะแหไม่ค่อยได้เลย
ตาเตอเขาดึงออกหมดเลยนะน่ะ
<laughs> ลูดเลยเขาลูดเอา อืม อ๋อ
นี่มันมีเงี้ยงหลัง
อืม
อันนี้เรียกอะไรนะหลังขาดเนี่ย
ก็พามาดูนะคะทอดแหเสร็จแล้วก็เจอคนลอยข่ายนะคะพี่นุ้ยก็พาดูตอนเขาได้ปลานะคะแล้วเขาก็แกะปลานะคะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง
น้ำลึกอ่ะ น้ำลึก ยังตื้นนี่ไม่มี
NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้ำลึกเราไม่กล้าลง